สบายดีพี่น้อง โอ๊ยปวดหัว สบายดีตอนสวยสวย ดาบกำลังทำความสะอาดพี่น้อง
ครับ
เพิ่นเป็นดาบได้มันนี่เพิ่นตัดผม ร่วมด้วยช่วยกัน เป็ดกับไก่มาไข่นี่เอาไปนอนห้างนี่นะกับบ่นอน
โอ้
โอ้ มีหอมแดงไหมล่ะลุง
ฮะ
หอมแดงมีไหม
ไหนไม่มี
เพราะมันร่วงลงไง
มีนิดหน่อย
โอ้ปวดหัว ไรมันออกเป็ดนะ ไหนมันไป เออ ห้ามตีมันซื่อๆไรมันซื่อ มันสินอนไสบาดนี่ แต่จริงเอาเห็ดคอกหั่นแหล้วพี่น้องพี่คอกเพิ่น คอกไก่ ข้างแท่งน้ำนะ จับไปข้างนอนหามือ หลังจากนั้นก็ปล่อยออกมา มานอนมีคือเก่า
นี่มันมีที่นอนมันก็เลิกนอนแล้ว นั่งเลย
เอาเบิ่งแมลงมันสินอนใส่ลง <coughs> หอมแดงมีแต่หัวใหญ่ๆบ่นั่นน่ะ ข้างหน้าเจ้านั่นน่ะ
ฟักจนผอมแล้วไม่ได้ลูกสักที
อืม
เสียหมด
กระสอบเอาไปเผาแล้วลุง พี่จะได้มีต้นมะเขือต้นหนึ่งจังได๋นะ
อืม
อืม
มันเป็นปุ๋ยเนี่ยแล้วมันก็งอกแล้วเนี่ย งอกก็แบบ
อันนั้นมันทำไมเด้อไผเขาเจ้าเด้อ แบบว่ามื้อนี้เนี่ยบ่มีหยังงัวเพิ่นมาเด้ ฝนตกไปกินบ่อนใหม่เนาะ
มันก็มาแล้ว
อืม เดี๋ยวจะใส่รถเข็นไปถิ่มเว้ยเตาเนาะ
จะอ้วกไหม อะไร ความว่า
เออ
อะไรเนี่ยตรงนี้
คืออะไรหรอ
แฟนหัดปัญญางเป็ดอยู่ไหน
หมดแล้วไข่มีไข่ใบเดียวนะเน่าๆ
แฟนโดนนั่นนี่นะ
ทำความสะอาดใหม่
บ่ต้องให้มันนอนไก่ตัวนั้นมันนอนต้มมันแมลงนี่
อย่าหามันนอนประจับถึงคอกโลด
แล้วเบิ่งไก่อันเตี้ยตัวนั้นก็มาค้างสี่หามื้อมันยังขึ้นไปนอนเทิง ขึ้นไปนอนใต้โอตายหิวจะไปสิเกลือเพิ่น
แม่ไปล่างซ้ายตั้ง
อะไรที่มาจัด
โอ้ย
บ่ได้จัดหาจัดต้นมันก่อน
หิวข้าวโว้ย
มันยังไงนะ
มันไข่เล็กคู่ตัวใบใหญ่
โอ้
ทำพุดเอา
มันอะไรนะแม่
มันไข่อันตัวคู่ตัวนั้นก็จะตัด
ที่ปลูกใหม่หมดเลยอะไรเนี่ย
ปลูกแต่พูดแล้วมันงามเลยมันไข่มันงาม
อืม
มันใหญ่แค่นี้ป่ะ
ถ้ามันใหญ่มันก็ใหญ่นะหัวมันบ่น้อยแล้วมันไข่
บ่อนไทยหน้าบ่
ฮะ
บ่อนไทยหน้า
บ่บอนปลูกเนี่ยบ่ได้ใช้หอดดอก
อืม
คนเอา
เปลี่ยนปัญญาบ่
ไอ้บ่ปลาบ่โง่ค่อยบ่กินปลาให้เดือน6เดือน7พุ่นละจังต้นใหญ่
อืม
ค่อยกินเครื่องเบิดบ่ยังบ่ได้
อืม
บอกแม่
เออที่ว่าเป็น
ว่าตอนสางแล้วเราตี 4 กว่าแล้วหมด
เออ
ก็จะหมด ตี 5แล้ว
เห็นเจ้าบ่ได้เจ้าเรื่อง ใช่แม่ไปทหาร
ได้ไปกี่ทุ่มเมื่อคืนน่ะ
อัน4 ทุ่ม
บอก
อันตอนเรื่องไพ่ไปใน4 ทุ่มได้นะ เออ4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มยังเหลืออยู่ครึ่งกระปุกเลย
มันบ่มีผู้กินได้เข้า อันบอก
มาถึงว่างานน้อยบอกแหม5-6 ชั่วโมงที่ไหนได้ก็สักคืนหนึ่งเลยเต็มๆเลย
แม่น ไอ้ก็บอกกินย่างบักลายเนี่ย
มันนั่นแห้งอย่างจูดเนี่ย
เออ มันแห้งบ่ได้อย่างอื่นมันฉุนมันก็บ่ใหม่แล้ว
ว่าจะปิ่นมันไปหานั่นเฮ็ดป่วยบ่แม่
บ่ไปที่นี้เดียวแล้วมันก็ได้
อืม
ไปอยู่วานก็บ่ได้เพราะดอก ไปก็บ่ได้นะเดือน แต่ละฝนตกใส่อีกมันจะออกใหม่เนาะบัดนี้
โดย
มันสิพืชออกอีก
ต้นที่มันกำลังจะขึ้นนะได้แม่
เออ ทีนี้ฝนมามันก็พืชออกแล้วเนาะ
โดย
เฮ้เสร็จเรียบร้อย
อืม
เหลือแต่
กระสอบน้ำมาไว้พี่ลุงให้มันแห้งนะ
สอบใหม่ก็นี่อันนี้มันมีฐานอยู่นิดหน่อย
ไม่ก็สร้างมัน มีถ่าน
นี่สอบใหม่ เนี่ยสอบจะได้สอบใหม่
บ่
นี่มาใส่ของนี่สอบ
เออพี่
ลาย สอบใหม่
ลาแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกแม่ทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี